สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะมาวัดปริมาตรน้ำนะครับ ว่าน้ำของชั่วโมงแดดนะครับ ตอนนี้มันเริ่มเป็นชั่วโมงแดดแล้วเนี่ย มันจะใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะเต็ม ผมจะใช้ถังนะครับว่ามันใช้ปริมาตรเท่าไหร่เนาะ ถังนี้เนี่ยนะประมาณ 18-20 ลิตรนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ดูเนาะว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะจับเวลานะครับ เริ่มนะครับ 1 2 3
หนูเอาปลานี่ไปทอดอีกทีลูกปลามันไม่กรอบ ปลาเหมือนมันจะไม่สุกอะ
อ้าวเต็มแล้วนะครับใช้เวลา 22.33 วินาทีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาคำนวณนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะใช้เวลา 1 ชั่วโมง หรือว่า 1 นาทีเป็นกี่ลิตรนะครับ
เพื่อนมาคำนวณกันนะครับ อยากจะรู้นะครับว่าใน 1 ชั่วโมงนะครับ น้ำออกมากี่ลิตรนะครับ โอเค ก็คือ 60 คูณ 60 วินาทีนะครับ 60 นาทีคูณ 60 วินาทีนะครับ ก็เท่ากับ 3,600 วินาที หาร 22.33 คือเวลาที่น้ำเต็มนะครับเท่ากับ 161 เราก็เอาถังนะครับไปคูณคือ 20 ลิตรนะครับ 1 ชั่วโมงเราจะของผมเองนะครับจะได้น้ำ 3,224 ลิตรนะครับ ใน 1 วันมันมี 6 ชั่วโมงแดดนะครับ ก็คูณ 6 1 วันผมจะได้ 19,346 ลิตรนะครับ คูณ 4 วัน 4 วันก็ 77,384 ลิตร